โรคหอบหืดเนี่ยก็จะเป็นตรงตามชื่อนะคะ มันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของหลอดลม หอบหืดที่จะมีลักษณะของหลอดลมที่มันตีบแคบ แล้วก็สามารถที่จะขยายกลับมาเป็นปกติได้นะคะ แล้วก็หลอดลมที่จะมีความไวต่อสิ่งกระตุ้นสิ่งเร้า สาเหตุที่จะทำให้เกิดอาการหอบหืดเนี่ยก็จะมีได้จากหลายอย่าง ส่วนหนึ่งจะเป็นจากเรื่องของภูมิแพ้ทางเดินหายใจส่วนต้น ที่จะลามลงสู่ส่วนล่าง แล้วก็ทำให้เกิดอาการหอบหืด หรือคนไข้อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่มีหอบหืดด้วยตัวเขาเอง ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะวินิจฉัยว่าคนไข้เป็นหอบหืดหรือเปล่าหนึ่งก็คือต้องซักประวัตินะคะมีอาการแบบไหน แล้วก็ทำอะไรแล้วเกิดอาการ เช่น เวลาที่ออกกำลังกายแล้วเกิดอาการหรือไม่ หรือว่ามีอาการเวลาที่เราติดเชื้อไม่สบาย เวลาที่เราตรวจร่างกาย เราก็อาจจะได้ยินเสียงหลอดลมที่ตีบนะคะ มีไอ มีเสียงวีดวีดและหรือถ้าในบางกรณีเนี่ยออกซิเจนในปลายนิ้วก็จะมีระดับต่ำนะนอกเหนือจากการตรวจร่างกายตามปกติแล้ว จะต้องมีการตรวจเอ็กซเรย์ปอดทั่วๆไปนะคะ เพื่อที่จะตัดประเด็นโรคอื่นๆที่อาจจะเกี่ยวข้องนะเพราะอย่างที่บอกว่าเรื่องของหอบหืดเนี่ยเป็นโรคเกี่ยวกับการตีบของหลอดลม ดังนั้นเนี่ยเราอยากจะรู้ว่าหลอดลมเนี่ยตีบมากน้อยเพียงใด แล้วก็จะตอบสนองต่อการใช้ยาบางตัว เช่นยาขยายหลอดลมหรือไม่ ดังนั้นเนี่ยการวัดสมรรถภาพปอดก็จะใช้เป็นเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องเป่าปอดอันเล็กๆที่พกพาได้เขาเรียกเป็น peak flow นะอันนั้นก็อาจจะช่วยประเมินได้ระยะคร่าวๆนะคะ การรักษาในเรื่องของหอบหืดเนี่ยข้อที่ 1 ก็คือการใช้ยา ตอนนี้ยาหลักๆก็จะเป็นยาสูดรวมทั้งอาจจะมียากินนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นมากๆก็จะเป็นยาฉีดค่ะ ยาที่จะออกผลการรักษาได้ดีจะเป็นยาเขาเรียกว่าเป็นยา combine คือยารวม เป็นยารวมที่มีสเตียรอยด์ควบรวมกับยาขยายหลอดลม การหอบหืดเฉียบพลันเนี่ย ข้อที่ 1 ถ้าเผื่อเป็นจากเรื่องของภูมิแพ้ร่วมด้วย คนไข้ก็อยู่ดีก็อาจจะมีติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบน เช่นเหมือนกับเป็นหวัด เป็นไข้ เป็นน้ำมูก ก็น้ำมูกนี่อาจจะไหลลงมาในคอทำให้กระตุ้นหลอดลมนะคะ คือไอมากๆมากๆแล้วเนี่ยมีเสมหะ แล้วก็จะมีการหอบหืดตามมา อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มหอบหืดที่เกิดขึ้นมาเอง ตอนนี้เราทราบว่ามลภาวะเรามีปัญหา มลภาวะสามารถที่จะกระตุ้นภาวะหอบหืดได้ เช่นพวก PM 2.5 เอยควันต่างๆ เอยทำให้เกิดอาการหอบหืดเฉียบพลันได้เฉพาะยิ่งในคนไข้ที่คุมอาการไม่ได้ดีตั้งแต่ต้น อาการคนไข้ก็จะมาตั้งแต่ในเรื่องของมีเหนื่อย มีแน่นหน้าอกนะคะ หายใจเข้าไม่ค่อยเต็ม ไอเยอะๆ ไอเป็นชุด ถ้ามีอาการเหล่านี้แสดงว่าหอบหืดของท่านกำลังมา ท่านควรจะปรึกษาแพทย์ค่ะ